สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูพัฒนาการของน้อง Hunter สายพันธุ์ rottweiler กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้อง Hunter ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ